จ่ายแค่ล้านกลางๆ ได้คอนโดติด MRT ห้วยขวาง วันนี้นนท์พามาดูห้องคอนโดรัชดาซิตี้ 7 ครับ ห้องนี้อยู่ใจกลางรัชดาใกล้ MRT ห้วยขวางมาก เดินไม่ถึง 10 นาที ราคาเพียงล้านกลางๆ แต่ห้องน่ารักน่าอยู่มากๆเลย ในห้องจะเห็นเลยว่าห้องนี้แต่งไว้สวยเรียบง่าย สไตล์มูจิ โทนสีอบอุ่นสบายตา เฟอร์นิเจอร์ไม้สีอ่อน สะอาดเรียบร้อยมาก พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ตรงนี้เป็นโซฟานั่งเล่น โซฟาขนาดกำลังดี นั่งนุ่มสบาย ชั้นวางทีวีก็ดูสบายตา เก็บของเป็นระเบียบ เหมาะมากๆ ถ้าอยากใช้ชีวิตสบายๆ แบบเรียบง่าย ถัดมาห้องนอนแยกเป็นสัดส่วนชัดเจน มีเตียงขนาดใหญ่ มีตู้เสื้อผ้า โต๊ะแป้ง ฟังก์ชันครบ อีกอย่างที่ชอบคือมีระเบียงมาให้ขนาดกำลังพอดี ตากผ้าสะดวกและจัดมุมต้นไม้เล็กๆ ไว้พักผ่อนรับลมก็ดีมากเลย อีกจุดที่นนท์อยากโชว์คือห้องน้ำที่เนี่ยห้องใหญ่มาก ใช้งานได้จริงอาบน้ำทำอะไรสบายสุดๆ ห้องนี้ดีทั้งสไตล์มูจิน่ารักอบอุ่นทำเลก็อยู่ใจกลางรัชดาด้วย ราคาก็คุ้มเพียงแค่ล้านกลางๆ ห้องแต่งครบแบบนี้อยู่ไม่นานแน่ๆ